ครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิว อีกเครื่องอันนี้นะครับ เครื่องกล้องวงจรปิดนะครับ รุ่นนี้นะครับก็จะมี สวยอยู่นะครับ ซื้อมาไม่แพงไม่ถึงพันครับ สำหรับกล้องตัวนี้นะ ก็ปิดเปิดก็จะตรงนี้นะครับ เปิดตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม เมนูนะครับ ก็เข้าไปเลือกดูครับจะปรับอะไรนะครับ กดปิดแล้วกดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งครับ นี้ก็จะเป็นปุ่มเลือกดู ภาพดูไฟล์นะครับ ว่าเราจะ ทำการ อัดวิดีโอ หรือถ่ายรูปหรือว่า จะ ทำอะไรกับมันดีนะครับ ก็อย่างนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นกดถ่ายวิดีโอนะครับ เสร็จเวลาแล้วก็ถ่ายวิดีโอได้ นี่ ปรับขึ้นลงไม่เกี่ยวนะครับเพราะถ้าเปิดอัดวิดีโอทำอะไรไม่ได้สักอย่างนะครับเข้าเมนูอะไรไม่ได้สักอย่างนะครับ นี่ผมโอเคนะครับ โอเคก็คือหยุดนะครับ แล้วไปต่อได้ครับ มาดูตรงนี้ครับ ข้างหลังก็ มีไฟนะครับเปิดไฟได้ กลางวันก็ไม่ต้องยุ่งนะครับ นี่ก็เป็นที่ชาร์จนะครับ อันนี้เป็นกล้องหลังนะครับอันนี้เป็น ใส่เมมนะครับ นี่ครับมีกล้องครับ มีกล้องนะครับกล้องข้างหน้า เปิดไฟได้ครับ ข้างบนก็จะมีสายรัดนะครับประมาณนี้ครับ สายรัดตรงกับกระจกนะครับ ประมาณนี้ครับ สายนะครับ ยาวนะครับ ข้างหลังนะครับ กล้องไปติดถึงป้ายทะเบียนได้นะครับ แล้วก็เก็บดีๆก็ได้ครับ ในงานยังไม่เสร็จดีครับ ข้างล่างก็มีสายชาร์จกับ ที่จุดบุหรี่ให้เราได้นะครับ ที่มีไฟครับ ทำได้ ครับ ใส่เสียบเข้าไปเลยครับ ถ้าไม่พอก็ซื้อมาพ่วงนะครับ มีขายครับ เป็นเบ้าครับ เสียบได้หลายอันครับ จะเสียบ เข้าโทรศัพท์หรือจะเสียบ กล้องเสียบอะไรครับ หลายๆอย่างครับ จิปาถะครับเดี๋ยวนี้ครับ ไฟ 12 โวลต์นะครับ แปลงออกมาเข้ากล้องก็ได้เลยนะครับ ครับสนใจติดต่อมาได้นะครับ ไม่แพงครับ บริการติดตั้งให้นะครับ อาจจะมีของขวัญปีใหม่ให้ด้วยนะครับ ก็สนใจก็กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้กดกระดิ่งไว้นะครับ ยังไงก็ จะเอามาคลิปต่อไปมาเปิด อีกนะครับ อัปเดตให้นะครับ มีอะไรก็สอบถามใต้คลิปครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ